เบิ่งวิธีเขาเฮ็ดเงียในเอ็ดดี้ เงียเสี้ยนเตยเลยนี่ โอ้ กุลตีกายปลา โอ้ยไปหลายอยู่นะผมว่ามีแตะปัดยังไง
โอ้ถ่ายลงพร้อมเอาเออ
ท่านเขามาอยู่ครับ
โชว์โชว์โชว์
โอ้ยปลายังที่เตย
ไว้บ่
ออกจากอุ้มเลยยังให้เขาป้าเด้อ <laughs> ไปเดินเดิน
ปลาไส้ปลาไส้ โอ้ปลาขัวสะดอก
เดินเดินเดิน กลับแม่กลับมาแม่ กลับมาแม่ป่าเขามาฟังเราเนี่ย
เอ้ยมันมาตัว มาสิย่างไปดอก
เขาป้ามันก็สิ
ไม่ใช่เขาป้าพระเกษตรนี่หรอก
เขารวด